ไปครับมาเลยครับ ไม่แต่แจ๋ว เจ้าสัวครับ เจ้าสัวสี่ครับรุ่นสร้างเขื่อนวัดกลางบางแก้วครับ เจ้าสัวสี่ครับเนื้อทองแดงครับ พระใหม่ครับพระน่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบแปดเนี่ยครับ เป็นพระใหม่ครับเจ้าสัวสี่รุ่นสร้างเขื่อนวัดกลางบางแก้วครับ เอ่อ รุ่นนี้ นะครับก็ ทำพิธี หล่อนะครับเป็นพระหล่อนะครับ ใช้กรรมวิธีเดียวกับพระ เจ้าสัวรุ่นแรกๆของวัดกลางบางแก้วของ หลวงปู่บุญเลยนะครับ เจ้าพิธีก็คือน่าจะเป็นท่านธงชัยนะฮะเจ้าคุณธงชัยสมัยนั้นนะครับ ตอนนี้ท่านเป็นสมเด็จแล้ว เป็นวัดไตรมิตรนะฮะท่านเจ้าคุณธงชัยหรือสมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตรนะครับ เป็นผู้ประธานในการจัดสร้างนะครับ วัตถุประสงค์ก็ เพื่อทำเขื่อนนะฮะ ทำเขื่อน กั้นน้ำหน้าวัดนะครับกั้นตลิ่ง นะครับ อันนี้เป็นพระ หล่อนะครับเนื้อทองแดง นะครับวัดกลางบางแก้ว นะครับ ซึ่ง พระของ วัดกลางบางแก้วก็จะ โดยเฉพาะรุ่นที่ หลวงปู่บุญนะฮะท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่แล้วก็ได้ทำพระเนี่ยพระท่าน ดังดี ขลัง นะครับพุทธคุณนี่ ในสมัยก่อนเนี่ย ใครที่ได้เหรียญเจ้าสัวไปบูชาเนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีกันหลายคนเขาก็เลยเรียกเหรียญว่าเหรียญเจ้าสัว นะครับนี่คือที่ผมพอทราบประวัติคร่าวๆนะฮะใครมาวัดพ่อค้าแม่ค้ามาก็ หลวงพ่อท่านก็ ให้พระรุ่นเจ้าสัวไปก็ไปใส่ไปห้อยไปใช้ไปบูชากันก็ ร่ำรวยประสบความสำเร็จร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐี เป็นเจ้าสัวกันทุกคนนะครับตอนนี้รุ่นสี่ก็คงยังจะไม่แพงมากนะครับราคายังไม่เบาๆกัน เป็นอีกรุ่นที่ผมอยากให้ทุกคน นะฮะที่ชม YouTube ผม ที่ชมช่องผมดูเนี่ยไปหาเช่ามาเก็บครับ ไว้บูชาใส่ห้อยคอ ไม่ไม่ผมว่าพุทธคุณเนี่ย ก็ใช้ได้นะฮะเพราะว่ากรรมวิธีแล้วก็ มวลสารที่ใช้ในการ สร้างพระเนี่ยก็ ก็มีของ เอ่อ มวลสารเก่าของ รุ่นแรกนะฮะมาผสมด้วยแล้วก็มีหลายๆมวลสารที่เป็นของที่มี อิทธิฤทธิพิเศษนะครับผสมผสานอยู่ในเนื้อขององค์พระรุ่นนี้ด้วยนะครับ ก็ ท่านใดสนใจนะครับผมว่ายังพอมีนะฮะตามศูนย์พระต่างๆเนี่ยยังมีเช่าให้อยู่ นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็แนะนำแค่นี้นะฮะ สวัสดีครับ